สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่เกม Seven Night Keeper นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับ เราจะได้รับบทเป็นชายคนหนึ่งที่มีอดีตที่พังทลายเลยนะ หมดหวัง และตอนนี้เราก็ต้องการเงินเป็นอย่างมากเลยนะครับ และเผอิญเนี่ยก็มีคนเนี่ยยื่นข้อเสนอเป็นงานงานหนึ่งมาให้เรานะครับ เป็นงานที่ดูเหมือนจะเข้าไปในบ้านผีสิงนะครับ ไม่มั่นใจว่าเข้าไปทำอะไรเหมือนกันนะ อาจจะไปทำความสะอาดหรืออะไรสักอย่างนะครับ แล้วที่บ้านหลังนั้นเนี่ยก็มีคนหายตัวไปอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคืนเนี่ยความหวาดกลัวเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นนะ แล้วก็ เมื่อเราเนี่ยดูแลหญิงชราท่านหนึ่งนะครับ ที่ถูกสิงเนี่ย ความลับ ในบ้านหลังนั้นก็จะถูกเปิดเผยนะครับ แล้วเดี๋ยวมารับชมพร้อมกันนะครับว่าผมเนี่ยจะสามารถที่จะเอาชีวิตรอดได้ถึงเจ็ดคืนได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวเกมกันนะครับ อ๋อลืมบอกไปนิดนึงนะคุณผู้ชมยังเป็นตัวเกม demo อยู่นะครับ ไม่มั่นใจว่าเราจะได้ เล่นกี่คืนนะครับ เอาครับคุณผู้ชม ให้โทรศัพท์มาเลยวะ ฮัลโหลครับ อันนี้เป็นเสียงปริศนามานะครับ จากต้นสายบอกว่า นี่นายแน่ใจเลยใช่ไหมว่าจะต้องการรับงานนี้เนี่ยนะ ใช่ครับผม ผมแน่ใจมากเลย ผมต้องการงานนี้มากเลยครับในตอนนี้ แต่ว่านายเนี่ย คิดถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหม เพราะว่าสถานที่นี้เนี่ย มันไม่ปกติเลยนะ แหม ปูมาขนาดนี้นะครับ เงินมาก่อนอยู่แล้วว่ะเราไม่สนอยู่แล้ว เหมือนเราจะไม่เชื่อหรือเปล่า เราก็เลยแบบ เอ้ยรับงานนี้ดีกว่านะครับ ผมรู้ครับ ผมรู้ว่ามีคนหายมากมายที่นั่นเลยนะครับ นายก็รับรู้ถึงเรื่องนี้อยู่แล้วนี่ทำไมนายถึงต้องการงานนี้อยู่อีกล่ะ ก็เพราะว่าผมไม่มีทางเลือกไงนะครับ การที่ใช้ชีวิตในตอนนี้โดยที่ไม่มีงานเนี่ย ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ ที่ใช่นะครับ ฉันเข้าใจนายนะว่านายต้องการจริงๆ แต่ว่าฉันก็ยังเป็นห่วงนายอยู่ดีนะ คุณก็รู้ใช่ไหมครับว่าทำไมผมถึง ทำแบบนี้นะเพราะว่าพ่อแม่ผมเนี่ยฆ่าตัวตายไปเมื่อห้าปีก่อนแล้ว พวกเขาเนี่ยผูกคอตาย ผมยังคงเห็นหน้าพวกเขาอยู่ในความฝันอยู่เลย อืม มีพูดถึงพ่อแม่ด้วยว่าผูกคอตายนะครับ ทั้งคู่เลยหรือเปล่า น่าจะทั้งคู่เลยนะครับเมื่อห้าปีก่อนนะ เอาล่ะ ระวังตัวด้วยนะ ได้เลยครับ ยินดีมากครับผม แล้วก็สายก็ตัดลงนะครับ แล้วเราก็พูดกับตัวเราเองนะครับ ว่าฉันเนี่ยไม่ได้เห็นพวกเขาแค่ในฝันเลยนะ ฉันเห็นพวกเขาอยู่ทุกๆที่เลย โอ้ เฮ้ย เฮียเอาอย่างนี้เลยเหรอ เห็นไปแพ็คคู่เลยนะครับ Seven Night Keeper เชี่ย คืนที่เท่าไหร่ไม่รู้โอ้โห เฮ้ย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  อื้อหือ แม่งเดือดว่ะคุณผู้ชม แล้วเสียงอะไรวะเนี่ยโอ้ยให้เราไปเช็คเสียง ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เชี่ยเอ้ยเสียงอะไรวะเนี่ยเกมนี้ผมว่าหนักเลยว่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้ดูเหมือนจะเป็นพ่อหรือแม่เราหรือเปล่านะครับเพราะว่า มาหักคอโชว์นี่น่าจะตายแบบเหมือนคอพับอะไรอย่างเงี้ยป่ะตอนผูกคอนะครับ ผมว่าไม่ใช่แล้วล่ะว่าเราไม่เชื่อเรื่องนี้เราเชื่อเต็มแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า เราไม่มีทางเลือกเท่านั้นเองนะครับเราก็เลย ตัดสินใจที่จะรับงานนี้นะครับผมยังไม่มั่นใจนะตรงนี้ว่าเราเนี่ยรับงานนี้มาเพื่อทำอะไรในบ้านหลังนี้นะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดอาจจะเป็นดูแลหญิงชราคนหนึ่งนะหรือไม่อาจจะ ทำความสะอาดบ้านอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า มาครับมาดูในห้องแรกนะครับเป็นห้องน้ำนะตอนนี้ออกมาห้องน้ำ ซึ่งเรานอนในบ้านหลังนี้เลยนะ แสดงว่าลงหลักปักฐานเลย แล้วมีเสียงแปลกๆครับเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คห้องนี้ล็อกนะครับ อืม เงียบๆเดี๋ยววะไฟไม่น่ากลัวสัตว์ เสียงผมว่าน่าจะมาจากในนี้นะครับในนี้ในนี้ไม่ก็ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเราต้องแวะก่อนตามสเต็ปไปแล้ว อุ้ยมีเก้าอี้อย่างนั้นด้วยว่ะ อ๋อเป็นห้องนั่งเล่นนะครับมีทีวีด้วย น่าจะไม่มีอะไรนะครับตรงนี้แค่เป็นห้องนั่งเล่น เปิดไฟได้ปะ อ๋อโอเคเปิดอยู่แล้วดีกว่า อันนี้เปิดแล้วใช่ไหม โอเค เสียงมันมาจากไหนวะชั้นบนเหรอ เดี๋ยวนะคุณผู้ชม มันก็ต้องมาเช็คห้องนี้ก่อนหรอวะ อ๋อห้องเก็บของครับ แล้วผมไม่มั่นใจด้วยนะว่าตรงนี้คือเราอยู่มาแล้วกี่คืนนะครับ อุ้ยเชี่ย แกอยู่ที่ไหนใครกระซิบข้างหูกูวะ เฮ้ยขนลุกเลย ใครถามผมเนี่ยหรือผมถามใครน่าจะมีใครถามเรานะ ผมว่าชั้นบนแล้วล่ะคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างชัดเจนแจ่มแจ้งนะชั้นบนแน่นอน นี่ออกไป นอกบ้านนะแต่ว่าออกไปไม่ได้นะครับ โอ้โห ไอเวนเอ้ยยืนมืดๆอย่างงี้ ใครครับเนี่ย เฮ้ยเฮีย โอ้ทางนี้แน่นอนคุณผู้ชมครับ แล้วก็จะไป บ้านแม่งใหญ่มากเอาจริง โอ้ยซอยห้องอะไรเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย นี่ก็โซนนั่งเล่นนี่โซนกินข้าวมีทีวีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ใหญ่ไม่พอแถมสองชั้นด้วยนะครับ แต่วิญญาณเมื่อกี้นี่พ่อหรือแม่เราหรือเปล่า หรือเราเป็นคนเห็นวิญญาณวะมีเซนส์เหรอ อืมในห้องนี้แหละ มีเรื่องคุณผู้ชมครับ ห้องนี้คืออะไรอะล็อกนะ เปิดเลยไอ้เหี้ยที่คุณมาทำอะไรที่นี่เนี่ยเออใครวะ มันจะเป็นผู้หญิงปะที่คุณบ้าไปแล้วเหรอคุณกำลังคิดอะไรอยู่เนี่ยนี่คุณหมายความว่าไงอะครับฉันได้เน้นย้ำมาคุณแล้วนะว่าคุณเนี่ยห้ามขึ้นมาชั้นบนในช่วงกลางคืนน่ะคุณไม่เข้าใจงั้นเหรอคะเราก็บอกว่าอ๋อโอเคครับแต่ว่าพอได้แล้ว คุณลงไปได้แล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยฉันต้องทำให้เขาหลับ เพราะว่าเรา ทำให้หลับเพราะว่าเราหมายถึงใครครับหมายถึงใครหลับ เสียงที่อยู่เสียงที่ร้องอยู่เนี่ยเหรอนี่ผมทำอะไรผิดงั้นเหรอผมก็แค่ขึ้นมาที่นี่โดยที่คิดว่าเขาน่าจะต้องการอะไรบางอย่างนะเพราะว่าเสียงแบบนั้นเนี่ย เธอไม่ต้องการอะไรอย่างนั้นเหรอครับ อืมเหมือนเราขึ้นมาคิดว่าน่าจะต้องการอะไรนะครับเธอไม่ได้ต้องการอะไรอย่างนั้นนะคะ เธอก็แค่หิว คุณเนี่ยควรที่จะ เข้าไปในห้องของคุณนะแล้วก็นอนซะ แล้วก็ทำท่า แบบปวดหัวกูมากกูทำอะไรผิดครับเนี่ยและและป้าเป็นใครอ่ะ แล้วในห้องนั้นคืออะไรวะแค่หิวทำไมร้องขนาดนี้วะเนี่ย แม่งเอ้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไว้อัน ไปแล้วนะครับกลับบ้านแล้วไอ้กลับห้องดีกว่าครับ ห้องเราอยู่ทางไหนวะ รู้นะครับ เสียงมันคืออะไรวะคุณผู้ชม แล้วผมจะนอนหลับได้ไงวะเสียงดังขนาดนี้ โอเค ข่มตานอนเลยวะเสียงไม่อย่างดังเลย ไม่ใช่คนแน่เลยอ่ะผมว่านะเว้ย Seven Night Keeper นะครับเป็นวันนะวันที่สองนะครับ อืมเหมือนจะตัดไปตัดมานิดนึงนะครับ เมื่อตอนแรกเนี่ยคือเราอยู่คืนไหนไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ในการที่เรามาบ้านหลังนี้นะ โอ้โหบ้านยังรกๆอยู่เลยวะอ๋อวันที่สองก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเยอะแยะนะครับ มี checklist ให้เราตรงนี้ด้วยนั่นก็สิ่งที่เราต้องทำนะ ก็มีเป็นการทำความสะอาดนะครับอืมอันนี้เป็นหนึ่งตุลาคมปีสองพันห้านะครับถ้าเป็นพศนี่จะเป็นปี สองห้าสี่แปดนะครับ ก็คือในหัวข้อแรกเนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยเก็บขยะบริเวณสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็ข้อสองเป็นเก็บไม้ถูจากห้องใต้ดิน ทำความสะอาดใยแมงมุมบริเวณชั้นล่าง รวบรวมรายการซื้อของแล้วก็ไปซื้อนะครับแล้วก็ทำความสะอาดใยแมงมุมชั้นบนด้วยโอเค ตามนี้ ไม่ยากเท่าไหร่ครับ อย่างแรกดูเหมือนจะต้องออกไปนอกบ้านก่อนนะแล้วก็ไปทำความสะอาดเอ่อ โอ้โหรกจริงว่ะอ๋อเหมือนงานเรานะเป็นงานที่เก็บทำความสะอาดเลยนะครับ อ๋อนะครับนี่เป็น list นะที่ เราจะต้องออกไปซื้อของนะครับ ซึ่งยังเก็บไม่ได้เหมือนเราต้องให้เราทำหัวข้อแรกๆก่อนนะครับรู้สึกว่าจะทำสามอย่างก่อนปะอ่าใช่ครับทำสามอย่างก่อนแล้วก็ไปช้อปปิ้งนะ โอเค ผมเห็นแล้วนี่ แต่ก่อนจะไปนะคุณผู้ชมขึ้นไปชั้นสองก่อนว่ามีคนอยู่เปล่าผมอยากรู้ ไม่ได้ป่ะคุณผู้ชมขึ้นไม่ได้นะมันกั้นเราไว้ครับ โอเค ทำสะอาดก่อนนะครับ โอเค เป็นพ่อบ้านนี่หว่าเรา เหมือนเราจะมาอยู่บ้านหลังนี้ก่อนปะแล้ว ใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในห้องนั้นนะครับก็มาอยู่แล้วก็มีพี่ผู้หญิงที่เป็นเสื้อเหลืองตอนแรกเนี่ยมาอยู่ด้วยนะครับ อยู่สามคนนะจะพูดว่าสามคนได้ไหมโอ้โหเฮียขยะเยอะสัตว์ เพราะเราจะไม่รู้นะครับว่าในห้องนั้นคือคนหรือว่าอะไรแต่เสียงร้องนี่คือแบบไม่น่าใช่อ่ะคนไม่หิวคือแบบจะร้องอะไรขนาดนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่คนแน่นอนอ่ะคิดไว้ก่อนเลย บ้านรกจังเลยครับ ผมก้มไปปวดหลังหมดแล้วเนี่ย โอ้โห นี่มันทั้งสวนเลยด้วยว่าไม่ใช่แค่บริเวณสระน้ำแล้ว แม่งทั้งหลังบ้านเลยอ่ะ ก็เก็บไปครับอย่าบ่นครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ข้างบ้านนะครับ กองสุดท้ายแล้วปะ ดูลิสต์กันยังไม่ติ๊กแสดงว่ายังไม่ครบนะ นี่นะครับบ้าน เป็นฝั่งนี้เป็นโซนชั้นเดียวนะแล้วตรงนี้เป็นชั้นสองนะครับ ใหญ่เลยวะเดี๋ยวจริง อันนี้ปะกองสุดท้ายละ โอเคถ้าติ๊กถูกก็แสดงว่า เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเป็นการ ไปเอาม็อบจากชั้นใต้ดินนะครับ ไม่ม็อบนะ ไม่ถูกป่าวะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิด นี่นี่นี่ผมสำรวจไปแล้วผมเดาเลย โอ้ยเฮียรกชิบหายอะไรวะเนี่ย ไม้ม็อบอ๋อ มีห้องใต้บันไดด้วยนะครับ เครื่องซักผ้าที่แบบว่า เก่าจัดจัด มีโต๊ะเครื่องมือด้วยนะครับ โอเคเนี่ยเจอละ จากนั้นก็เป็นการ มาเคลียร์ใยแมงมุมนะครับชั้นล่างก่อนนะ ผมยังไม่เห็นสักอันเลยวะยังมุมไว้นั่นเปล่า อันนี้นะครับ โอเค เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยบ้านนี่หลังรกเลยน่าจะไม่ได้อยู่แบบหลายปีมากแล้วอะยังมุมนี่แม่ง เป็นก้อนเบ้อเร่อเลยนะครับ ผมไม่ได้อยากรู้เลยแบบว่าอดีตเรานี่เกิดอะไรขึ้นนะครับทำไมเราถึงแบบว่า ยอมรับงานแม้กระทั่งรู้ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีผี หรือว่าเพราะว่าเราเห็นผีอยู่แล้วก็เลยแบบ ไม่ซีเรียสเว้ย งานจะเจอผีเจออะไรก็ไม่กลัว ก็เป็นไปได้นะครับ ห้องเราด้วยป่ะ ผมเห็นอยู่อันหนึ่งโอเคสองอันเลยยังไม่ครบนะครับติ๊กถูกยังไม่ขึ้น อ๋อโอเคตอนแรกห้องนี้เปิดไม่ได้นะครับซึ่งตอนนี้เปิดได้แหละ ก็เป็นห้องโต๊ะ กินข้าวอีก เป็นเหมือน ห้องนั่งเล่นอีกนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจอทีวีเดี๋ยวจะเยอะไปไหน มีโซนนั่งเล่นคือแบบว่าหลายห้องมากเลยคุณผู้ชม มีอย่างมุมปะห้องนี้มันจะไม่มีนะครับ โอเค ไม่มีครับเดี๋ยวห้องไหนวะที่ผมยังไม่ได้เข้าอ๋อเนี่ย อ๋อนี่ห้องน้ำห้องน้ำโอเคตอนแรกเราเข้าได้อยู่แล้วนะห้องน้ำ มีแค่ห้องเมื่อกี้เดียวนะครับที่เข้าไม่ได้ตอนแรก โอเคไม่น่ามีนะครับ ขึ้นชั้นสองได้ป่าวะ ผมว่าน่าจะขึ้นได้แล้วนะครับ ต้องขึ้นไปทำความสะอาดอยู่ดี ใช่ไหม เอาไม่ได้ว่ะ แสดงว่าชั้นล่างนี่ผมยังเก็บไม่หมดนะโอ้โห เว้ยเอ้ยอยู่ในห้องเรานี่เอง ยังไม่ครบอีกเหรอ ตรงไหนบ้างวะเนี่ย ตาจะบอดครับคุณผู้ชม ยังยากเลยวะ ทำไมต้องเอายางมุมมาซ่อนลึกล้ำเลยขนาดนี้ โอ้โหหลังประตู อันอย่างเบิ้งมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย อ่าครบแล้วครับตอนนี้ ต่อไปก็เป็นหัวข้อที่สี่นะครับเอา list ช้อปปิ้งนะครับหลังจากนั้นก็ไปช้อปปิ้งกัน ซื้อของเข้าบ้านนะครับ เดี๋ยวเอา list ไปก่อน นะแล้วออกจากบ้านเลยครับผมจะไม่เห็นรถสักคันเลยเราไปไงเดินไปหรอ ไปเสี่ยงมันจะเดินไปนะครับอาจจะเป็นร้านที่ไม่ไกลมาก สองชั่วโมงต่อมาโอ้โหเดินสองชั่วโมงเลยเหรอหรือว่านั่งรถมา ที่ร้านฟอกกี้นะครับ น่าจะนั่งรถมานะตรงนี้มีรถตำรวจด้วยนะครับ นี่เป็นรถ ลูกค้าอีกท่านหนึ่ง เช็ครถตำรวจดีกว่าวะ ทำอะไรไม่ได้นะ ดู list กันนะครับ มีขนมนะโค้กแล้วก็น้ำเปล่านะครับแล้วก็เป็น ซอสมะเขือเทศแล้วก็นมอย่างละสี่หมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ปิดประตูก่อนเดี๋ยวแอร์ออก สวัสดีครับผม แหมคุณลุงนี่หน้าตาคุ้นๆนะเหมือนเคยเห็นจากเกมอื่นหรือเปล่าครับ อันนี้คืออะไรอะ น้ำที่เขาวางขายแบบนี้เลยวะ นี่ก็ง่ายเลยดีครับโอเค น้ำเปล่าได้ครบแล้วครับสี่ขวด ลุงวิทยุหรอ ก็เพลงมันเพราะไงเขาถึงได้เต้นอ่ะผมคิดว่านะอันนี้คือเต้นแล้วเหรอ เพลงแบบนี้เขาเต้นกันด้วยเหรอครับ ผมเพิ่งรู้เพลงยังเฉย ถ้าฟังเพลินๆนะได้อยู่นะ แต่ให้เต้นคงยากไปหน่อยวะนี่นะครับเป็น มะเขือเทศนะครับซอสมะเขือเทศนะ เราไปฉายไปด้วยปะโอเคดีอะมองง่ายๆนะครับ เอ้า โอ้โหเมาปริ้น ไม่แกเมาโค้กปะเนี่ยเดี๋ยวเราคุยดูดิ พี่ครับ นี่เบียร์เหรอ โอ้โหนี่แม่งเบียร์เยอะมากเลยเนี่ยยกลังอะครับบอกเลยว่าโก๊งยาวๆ อันนี้เป็นลูกเจ้าของร้านหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมาโก๊งในร้านแบบนี้เลยวะ เขาไม่ไล่ออกไปได้ไงเนี่ย แล้วบังหน้าห้องน้ำอีกอันนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำนะครับ พี่แกนั่งแช่เลยวะน่าจะปิ้นพอตัวอยู่นะครับแล้วกลับไงวะเนี่ย น่าจะเป็นลูกค้าคนนี้นะครับ ซึ่งอีกคนนึงเมื่อกี้ผมเห็นน่าจะเป็นตำรวจนะคนนี้ ว่ามีรถสองคันนะครับโอเคเราซื้อของก่อน ขนมสี่ห่อ ครบครับผม คุณตำรวจเนี่ยเอ้ย คุณตำรวจ หน้าคุ้นๆอีกแล้วการที่จะเข้าไปรบกวนเจ้าหน้าที่ในขณะที่กำลังสำรวจอะไรบางอย่างอยู่ผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ได้ซื้อของเฉยๆหรอเขามาทำทำงานอยู่ครับเนี่ย โอเคก็ไม่กลัวแล้วกันครับ นมนะครับ ครบหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวแค่โค้กนะครับ ดีนะมันวางแบบว่าให้เราแบบหยิบจับง่ายๆหน่อยซื้อง่ายๆนะครับไม่ต้องแบบเสียเวลาหามาก มาครับคิดเงินดีกว่าก็เป็น list ตามนี้นะครับ ที่เราซื้อของมาอย่างละสี่หมดเลยแล้วก็ต้องการสี่ถุงนะก็เลยใส่ขนมสี่โค้กสี่น้ำเปล่าสี่ แล้วก็นมสี่อีกอันหนึ่งเป็น ซอสมะเขือเทศนะครับอย่างละสี่หมดเลย ตามนี้ครับลุงแกก็อยู่ดีก็เหมือนจะโกรธอะไรบอกไม่ นายเนี่ยกำลังขัดฉันนะในตอนที่ฉันกำลังเนี่ยฟังเพลงอยู่ เอาแล้วไม่ทำงานเหรอครับลุง <laughs> แล้วทีนี้เราก็กวนตีนนะครับบอกว่าโอเคเอาละงั้นฉันควรจะออกไปจากร้านนี่โดยที่แบบไม่ต้องจ่ายเงินใช่ไหม ก็ดีนะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงโอเค รอแป๊บเดียวแป๊บเดียวเราบอกโอเคครับแหมต้องให้กวนตีนนะลุงทั้งหมดเนี่ยหนึ่งพันรูปีนะครับอ๋อเป็นเงินรูปีเหรอโอเคนี่เงินนะครับ อีกอย่างนะครับ คุณเนี่ยรู้ไหมว่าทำไมตำรวจเนี่ยถึงมาอยู่ที่นี่ได้นะครับ อ๋อใช่แล้วเขามาที่นี่เป็นประจำเลยนะ แต่ไม่ใช่แค่มาเพื่อกินอาหารแต่เขาจะมักจะถามคำถามอยู่เสมอเลย เหมือนจะมาตรวจสอบนะครับ ใช่ไหม คำถามก็นะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคดีคนหายแล้วนะ ดูเหมือนว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้นในทุกทุกสัปดาห์เลยโว้วดูเหมือนจะเป็นเรื่องจริงจังเลยครับเนี่ยนายก็ดูแลตัวเองด้วยนะ อ๋อได้ครับผมรู้ครับ แหมลุงก็ไม่ได้กวนตีนนะก็ยังมี โมเมนต์ดีๆให้นิดนึงว่าเออให้เราดูแลตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าแถวนี้เนี่ยมีคดีคนหายนะครับ หายไม่พอคือตัวเลขเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ โอเคคุยไม่ได้อยู่ดีนะครับเราได้แค่แบบ รู้ว่า เขาจะยืนเช็คอะไรสักอย่างนั้นนะครับแล้วกลับไงอะ หรือว่านี่รถเราเหรอ เออว่ะกลับไงวะเนี่ย เราต้องรอรถประจำทางหรือเปล่า ไอ้เหี้ยลุงคืออะไรเนี่ยตกใจหมดสัตว์เอ้ยลุงอยู่ดีก็บอกมาหน้าประตูนะครับแล้วก็บอกกับเราว่า เฮ้ยเพื่อน ไปนั่งรถเล่นกันหน่อยไหมเอ่อไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับผมนี่นายเดินมาที่นี่เนี่ยใช่ไหมอ๋อใช่ครับแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาของผมนะผมก็เดินได้นะครับอ๋ออยากวนไปเลยมันก็แค่นั่งรถเฉยๆแล้วนะโอเคไม่ต้องกังวลใช่ไหม แล้วเราก็ไปนะครับ หนึ่งชั่วโมงต่อมายังไม่ถึงนะเพราะว่าเอ้ยหรือว่าถึงแล้ววะ เพราะว่าเราเดินสองชั่วโมงกันนะคุณผู้ชมตีนแตกนะผมบอกก่อน กิโลไม่รู้ว่าจะไกลมาก อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีคนอยู่บ้านกู ลุง ลุงบอกว่า นายได้เห็นรูปร่างสีดำนั้นเหมือนกันใช่ไหม ใช่ใช่ลุงเต็มตาเนี่ยครับผมเห็น อ้าวเราไม่เห็นเหรอเราพูดว่า นี่ลุงกำลังพูดเรื่องอะไรนะครับ หมายถึงร่างดำๆอะไรอ่ะไม่ต้องกังวลไปหรอกนะฉันเข้าใจดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยแล้วลุงเนี่ยก็สามารถมองเห็นพวกเขาได้เหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วลุงก็บอกว่าไม่อ่ะลุงก็ทำไม่ได้แล้วนะ มีเพียงคนที่เคยค้างที่นี่เท่านั้นอ่ะที่สามารถมองเห็นได้ ฉันจำว่าฉันโชคดีพอที่จะไม่ไม่อะไรสักอย่างนะมันจะไม่เห็นนะครับ แล้วทีนี้ลุงจะเอาไงต่อครับตอนนี้ฉันสายแล้วนายเดินเข้าบ้านไปกันนะเอ้าลุงโอ้โหไปผมไม่ มาส่งขนาดนี้ไปส่งในบ้านเลยก็ได้ครับของมันหนักมากเลยผมถือไม่ไหวลุงยังไปยังไปดูแลตัวเองด้วยนะอย่าขึ้นไปชั้นบนล่ะโอ้โหลุง โอ้ยเฮ้ย เต็มเต็มตรงนี้ผู้ชมครับ ชั้นบนนะมีของดีแน่นอนนะแต่ลุงตอนนี้ไปแล้ว ขอบคุณมากครับที่มาส่งแต่ว่าทำไมไม่เข้ามาในบ้านด้วยกันล่ะครับ ผมอุตส่าห์จะมีน้ำใจบ้างอะ เฮ้ยแล้วประเด็นคือ คุณผู้ชมจำได้ไหมลิสต์ของเราเนี่ย ให้ ขึ้นไปทำความสะอาดจากแย่ที่ชั้นบน เฮียแล้วแม่งตอนกลางคืนแล้วเนี่ย รู้ดีได้ได้ปะ ลิ้นพันแล้วตอนนี้ ชิบหายละชิบหายละ บอกได้เลยครับ ดูลิ้นไม่ได้เลยนะมันจะต้องอุ้ย เหี้ยเชี่ยเชี่ย เข้ามาปุ๊บไฟบ้านดับปั๊บ เฮ้ย ให้เราเดี๋ยวลงไปเช็ค เครื่องปั่นไฟที่ ชั้นใต้ดินนะครับ โอ้ยเหี้ยมืดชิบหายเลยอะ ชมเกาะหลังดีๆนะ เดี๋ยวซิ่งเนี่ยตามไม่ทันนะครับ ไม่ใช่ประตูนี้นี่หว่า ประตูนี้ประตูนี้ โอเคคุณลืมไปคุณไปฉาย ไหนวะเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ เอาเครื่องปั่นไฟนะครับไม่เอาผีนะ เครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะคุณผู้ชม อยู่ตรงไหนวะฝั่งนี้เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ เว้ยเฮ้ยฟิวแม่งหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย พูดมาแบบนี้จะไปขึ้นก็ไม่ได้ดิเราคิดว่าฟิวน่าจะอยู่ชั้นบนชั้นบนน่าจะมีนะครับ ไอ้เหี้ยเอ้ยลุงก็พูดอยู่ อยากแกกเมื่อกี้ว่าบอกอย่าขึ้นไปชั้นบน อยู่มืดๆก็ได้อย่างเงี้ยไม่เป็นไรหรอก ไม่เอาดีกว่าวะไม่อยากขึ้นเลยป่ะคุณผู้ชม แต่มันก็ไม่ได้ไงมันก็ต้องขึ้นไปไง สุดท้ายแล้วลิฟต์เราก็ต้อง ขึ้นไปเอาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ขึ้นไปทำความสะอาดชั้นบนอยู่ดีนะ เฮ้ยมันอยู่ห้องซ้ายมือเนี่ยครับ วัดเลยวัดเลยใจใจ ใจใจ ใจใจ ว้า อันนี้ห้องอะไรวะโอ้โหห้องใต้บันไดเฮียใหญ่ที่ผายเลย อยากแก้เต็มไปหมดเลยครับ ฟิวน่าอยู่ในนี้มะ เป็นไปได้ไหมคุณผู้ชมครับ ไม่มีเลยวะโล่งๆมีแต่กล่องนะครับที่เหมือนจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเอามาวางไว้แต่ยังไม่ได้แกะนะครับ ต้องทำความสะอาดบ้านก่อนถึงว่าจะแบบเอาเฟอร์นิเจอร์เอาของต่างๆมาวางได้นะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้น่าจะตรงนี้แหละน่าจะหน้าต่างนี้แหละแล้วก็เห็นเราตรงนั้นนะครับ ว่าแต่ฟิลอยู่ไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะ มีเสียงคนเดินไอ้เหี้ยชั้นบนบนหลังคาเหรอคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตรงไหนเนี่ยหลบไม่ถูกแล้ว ฟิลอยู่ไหนวะ โอ้โหไอ้เหี้ยเกมแม่งหนักชิบหาย ห้องนี้ปะ แล้วประเด็นคือเสียงมันเหมือนชั้นบนปะวะ โอ้ยห้องซักรีดนะ มันไม่น่ามีฟิวอะ เดี๋ยวนี้ปะในตะกร้าไม่น่ามีครับ เชี่ยเก่งกันหมดหรอวะ เยี่ยวเหนียวหมดแล้วเนี่ย อือหือ จำได้ว่าเมื่อกี้ไม่ได้เปิดให้นะ จำได้นะตอนแรกอ่ะ กระดึบกระดึบ ชมอย่าเก่งนะครับอย่าเก่งนะอย่าเก่งนะ ชมอย่าเก่งนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เหี้ย โอ้ยสัตว์ ผู้หญิงนะครับ เหมือนจะเป็นผมสั้นๆด้วย อืมกรี๊ดเต็มหูหูจะแตกแล้วผมเปิดเสียงโคตรดังเนี่ยฟงฟิลก็ไม่ได้เอาแล้วตอนนี้สรุป โดนเล่นซะก่อนนะครับ อืมนี่ขนาด demo ยังแบบเล่นผมหนักขนาดนี้แล้วตัวเต็มเต็มนี่เป็นแบบว่าจะขนาดไหนครับเนี่ย เดี๋ยวต้องลองดูนะครับว่าตัวเกมเต็มเนี่ยมาตอนไหนนะแต่ว่ามาเดี๋ยวผมเล่นแน่นอนซึ่งแบบตัวเกม demo แม่งก็มันแล้วอะตัวเกมเต็มนี่แม่งก็จะมันเหมือนเดิมนะครับ ให้เราอยู่รอดถึงเจ็ดคืนไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างนะครับ น่าสนใจว่ะโอเคครับก็จบแล้วสำหรับเกม Seven Night Keeper นะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวเกม demo นะเป็นแบบว่าจิ้มจิ้มก่อนเป็นแบบน้ำจิ้มไปก่อนนะครับ แต่ว่าตัวเกมเต็มมาเดี๋ยวผมเล่นแน่นอนนะหากคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมจะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเกมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับว่าผมเนี่ยจะพาคุณผู้ชมนะไปเป็นอาชีพอะไรอีกนะครับ ก็ฝากติดตามมาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีชัยครับโชคชัยวับ